โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ MG EP นะครับ ก็ผมเพิ่งชาร์จแบตนะครับ จากของตู้ปตทเนาะ อันนี้ผมชาร์จให้ดูเลยว่ารถผมเนี่ยวิ่งมาประมาณ เก้าหมื่น กิโลแล้วนะครับ ก็ตีสักเกือบแสนละ เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ชาร์จแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูว่าการชาร์จแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะครับ ผมจะดูจากตัว OBD นะครับ ต่อจากแอปผ่านมือถือนะครับ ซึ่งผมต่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้แบต อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ มันจอไม่ได้ค้างผมแค่ปิดแอร์ไว้นะครับ เพราะว่าผมหนาว เดี๋ยว <laughs> ผมเปิดแอร์นะครับ จะได้เห็นว่า แอปไม่ได้ค้างจริงเห็นไหมครับ พลังงานเพิ่มขึ้นแล้วตรงช่องแอร์ของขวาบนนะครับ แบต หน้าจอรถแจ้งว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะครับ แต่ว่าในแอปจะอ่านอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งสาเหตุว่าทำไมเราไม่ควรชาร์จรถ ให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะแบตไม่เต็มจริงนะครับ แล้วก็เสียเวลาด้วย ยิ่งชาร์จใกล้ถึงร้อยนะครับ เอ่อ ความเร็วในการชาร์จจะยิ่งช้าขึ้น เปอร์เซ็นต์ขึ้นช้า นะครับ กว่าจะเต็มร้อย เพราะฉะนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วครับ และอย่าง regen brake ก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะแบตมันเต็มนั่นเอง ครับ ข้างหน้าเป็นไฟแดงนะครับ ตอนนี้ผม ปล่อยแล้วนะครับ กำลังเบรกนะครับ จะเห็นว่า regen ใช้แทบไม่ได้เลยนะครับ ดู ดึงไฟกลับได้แค่ สิบสี่ สิบกว่าเองนะครับ ขับออกมานิดนึงนะครับ แบตอยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดูที่แอป เก้าสิบเจ็ดจุดแปด ครับ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ จะเห็นว่าตัว ตัวหน้าจอรถจะลงเร็วกว่าตัวแอป ตัวค่าที่อ่านได้จาก OBD นะครับ ขับกลับมาได้นิดนึงนะครับ ก็แบตตอนนี้เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแอป เก้าสิบเจ็ดจุดสอง ชัดๆกันนะครับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดจุดสอง โอเค วันนี้ก็คลิปสั้นๆครับ ก็เก็บไว้เป็นให้เพื่อนๆ มือใหม่หรือ มือที่ใช้ปกติแล้วชอบชาร์จแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ลองไปพิจารณากันดูครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าไหนดีหรือไม่ดีนะครับ ก็แล้วแล้วแต่ท่านจะเลือกใช้กัน ยังไงก็มีคอมเมนต์แล้วก็ติชมกันได้นะครับ แนะนำกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ